รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม และจุดที่บินยืนอยู่ที่นี่นะครับก็คือกองบิน 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์กองบิน 5 นั่นเองนะครับโดยในการเดินทางของบินในครั้งนี้นะครับเพื่อจะมาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับที่นี่ครับเพราะว่าเดิมพื้นที่แห่งนี้นะครับเคยใช้เป็นที่สู้รบระหว่างไทยกับกองทัพญี่ปุ่นนะครับที่มีการสู้รบกันในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองนะครับเรามีนัดกับป้าอีทนะครับจะพาเราไปเปิดพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ไปดูแต่ละจุดเลยนะครับว่าที่นี่มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปศึกษาเรื่องราวกันที่นี่เลยใน Update Thailand ครับผม
สนับสนุนโดย ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันนี้นะครับเราจะได้รู้จักกับพิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์กองบิน 5 กันแบบเจาะลึกเลยนะครับ กับท่านนี้ครับคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาไปอย่างดีป้าอีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าอีทนี่อยู่ที่นี่มานานเลยใช่ไหมฮะ
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ดีอะ
เอาเท่าไหร่ดีอะผมว่า10 ปีขึ้น
10 ปีขึ้นทำงานมาตั้งแต่ปี 14 ค่ะทำงานที่นี่
2514
ใช่ค่ะ 2504 แล้วก็เกษียณแล้ว
ก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ค่ะ
ดังนั้นความรู้ลึกแน่นอย่างแน่นอน อยากให้ไปได้เล่านิดนึงว่าทำไมต้องมายืนดูอะไรกันจุดนี้ก่อนครับ
ค่ะเราก็จะมาแนะนำพื้นที่กันนิดนึงก่อนที่จะไปชมด้านในนะคะโมเดลแสดงความเป็นมาของกองบิน
ฮะ มาก
5 สมัยก่อนที่นี่ไม่ใช่ทหารอากาศนะคะเป็นทหารบกค่ะ
อ๋อไม่ใช่กองบินมาแต่เดิม
ใช่ค่ะร้อยเอกหลวงอมรศักดาวุธและร้อยเอกกาบทัตตานนท์สำรวจพื้นที่และก่อตั้งขึ้นมาเป็นกองบินใหญ่ที่ 1 ในตอนนั้นเปลี่ยนมาหลายยุคหลายสมัยเลยปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นกองบิน
ครับ
5 อีกครั้งเพื่อเทิดเกียรติวีรชนในสมัยสงครามโลกที่ชื่อกองบินน้อยที่ 5 ค่ะ
ครับ
เพราะที่นี่มันจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสงครามโลกครั้งที่ 2หรือว่าสงครามมหาเอเชียบุรพาตอนที่มาที่นี่เราไม่ได้คิดว่าจะต่อสู้กับญี่ปุ่นนะคะคิดว่าเป็นชาติอื่นด้วยซ้ำไปเตรียมตัวไว้เหมือนกันแล้วว่าจะเกิดศึกสงครามแต่ไม่คิดว่าจะเป็นญี่ปุ่นค่ะ
ฮะ
เพราะในช่วงสงครามอินโดจีนฝรั่งเศสรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมาไกล่เกลี่ยให้เรายอมความแล้วเราก็ได้หลายๆจังหวัดคืนมาในตอนนั้นเราเป็นพันธมิตรกันค่ะเขาก็เลยมาสอนการบินให้เราที่นี่
ครับ ฮะ ฮะ ในภาวะสงครามเราก็ได้เรียนรู้วิวัฒนาการเกี่ยวเรื่องของเทคโนโลยีการบินสอนกันที่นี่เลยจุดนี้เลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาสอนกันที่นี่กลางวันฝึกบินกลางคืนเขียนแผนที่ส่งกลับประเทศในยามว่างไปตกปลาในน้ำทะเลเพราะอยากว่าน้ำทะเลขึ้นสูงสุดในตอนไหน
เพราะว่าอยู่ติดต้องบอกว่าอยู่ติดกับทะเลเลย
ใช่ค่ะนะคะอยู่ติดกับทะเลเลยนะคะ
ครับ
อยากจะเห็นทะเลสามอ่าวพร้อมๆกันไหมคะ
ครับต้องมาดูที่ไหนฮะ
ไม่ต้องนั่งเครื่องบินค่ะต้องมาที่นี่เลยค่ะนี่คือเขา
คือจุดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่คือเขาล้อหมวกค่ะ
อ๋อ
เขาล้อหมวกนี้ ขึ้นได้นะคะในวันที่หยุดติดต่อ3วันขึ้นไป
ทำไมถึงชื่อเขาล้อมหมวกครับ
ลักษณะเหมือนกับหมวกจีนไหมคะหมวกกุยเลยค่ะ
ครับ
902 ฟุตบันไดเพียง496ขั้นเท่านั้นค่ะ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นแต่ยังไม่จบค่ะเพียงครึ่งทางค่ะอยู่แค่นี้ค่ะบันได
ครับ ฮะ
พอเดินไปอีกนิดจะถึงถ้ำหลบภัยในสมัยสงครามค่ะ
อ๋อ
ที่เหลือต้องโหนเชือกไต่หน้าผาขึ้นไปบนยอดนี้
ครับ
ด้านบนจะมีรอยพระพุทธบาทจำลองด้านซ้ายแล้วก็มีบรรดบครอบข้างบน เราจะเห็นอ่าว3อ่าวสวยๆค่ะโดยไม่ต้องนั่งเครื่องบินเลย
อ่าวสามอ่าวที่ว่ามีอ่าวอะไรบ้างครับครับ
อ่าวมะนาวค่ะอ่าวมะนาว
อ่าวมะนาวทางนู้นมาที่นี่
อ่าวประจวบค่ะแล้วก็อ่าวน้อยนะคะจะเห็นทั้ง3อ่าวแถมให้อีกที่หนึ่ง
ที่ไหนฮะ
อ่าวไทยค่ะ
อ่าวใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าวใหญ่เลย
<laughs> ใช่จะเห็นหมดเลยค่ะตรงนี้นะคะแต่สมัยก่อนนั้นบ้านพักกับสถานที่ทำงานจะมีอยู่แค่ตรงนี้บริเวณที่เห็นอยู่ทางด้านนี้แหละค่ะ
ครับ อืม
อาคารหลังนี้สร้างหลังสงครามเกิดแล้วในสมัยเรืออากาศเอกจำรัสทัพอาภา
ครับ
สมัยก่อนเป็นอาคารสโมสรปัจจุบันเป็นอาคารประวัติศาสตร์ค่ะ
ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีสนามบิน
มีสนามบินค่ะนี่คือสนามบินตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนนั้นจะเป็นแบบ ลูกลังอะดินลูกลังอะค่ะ
เอาล่ะป้าอีทได้เล่าถึงภาพรวมของกองบิน 5 แล้วนะครับว่าตั้งอยู่จุดไหนชัยภูมิเป็นอย่างไรทีนี้อยากให้ป้าอีทแนะนำหน่อยว่าในพิพิธภัณฑ์ในอาคารหลังนี้เนี่ยครับถ้าเราเข้ามาแล้วเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างแต่ละส่วน
ด้านนี้นะคะจะมีนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสายผู้บังคับการในสมัยนั้นท่านเป็นคนที่สั่งให้เผาทุกๆอย่างในยามที่คับขันคลังอาวุธคลังเชื้อเพลิงเสนารักษ์กองบังคับการเผาหมดเลยเพื่อที่จะไม่ให้ญี่ปุ่นนั้นนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็นำครอบครัวขึ้นไปอยู่บนถ้ำหลบภัยค่ะ
อ๋อ
ขึ้นไปอยู่ที่นั่นและท่านสั่งทุกๆคนว่ากระสุนนัดสุดท้ายเก็บไว้สำหรับชีวิตของตัวเองได้เลยตอนนั้นเพราะตอนนั้น้ญี่ปุ่นเขายึดฝูงแล้วยึดสื่อสารแล้วหลังสุดท่านไปเสียชีวิตในสงครามเวียดนามค่ะ
โอ ครับถัดมาจากโซนนู้นมาตรงนี้ครับ
เป็นภาพประวัติความเป็นมาที่เราเริ่มก่อตั้งขึ้นมาในช่วงแรก 28 เมษายน
ครับ
2465
นี่คือ100 กว่าปีแล้วนะครับที่นี่ก่อตั้งมายาวนานมาก
ใช่ค่ะ ค่ะนี่ร้อยเอกหลวงอมรศักดาวุธค่ะสำรวจพื้นที่และก่อตั้งขึ้นมาเป็นกองบินใหญ่ที่1ที่นี่
ฮะ อ๋ออันนี้เป็นเครื่องบินในสมัยนั้นว่างั้นเถอะโหหน้าตาแปลกมากอันนี้2469ก็
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะเป็น
ครับก็เปลี่ยนเป็น ไปเรื่อยๆค่ะ
โรงเรียนยิงปืน
ใช่โรงเรียนการยิงปืนโรงเรียนการบินที่2 2479 เป็นกองบินน้อยที่
ครับ
5 แล้วก็เป็นกองทัพอากาศ
อ๋อ
2480 ค่ะ
คือเริ่มตรงนี้เลยสำหรับกองทัพอากาศ
ใช่ค่ะ เกิดสงคราม 2484 ค่ะ
โอ้อ๋อนี่สงครามที่ญี่ปุ่นขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะที่นี่
ข้างบนนี่ก็คือเป็นภาพ
เป็นภาพที่เรือที่มาเอาเรือใหญ่มาจอดอยู่ด้านหลังเขาล้อหมวกค่ะ
โอ
แล้วก็ลำเลียงพลโดยเรือเล็กขึ้นมาในช่วงเช้าตี
้
4 ตี 5เข้าตัวเมืองถนนทุกสายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สู้ศึกสละชีพพิทักษ์ชาติก็เกียรติจะเต็มเป็นทหารญี่ปุ่น
อืม
ในตอนนั้นค่ะที่นี่ได้รับเหรียญกล้าหาญประดับบนธงชัยเฉลิมพลค่ะตอนนั้นท่านประวิตรมามอบให้
อ่าฮะ
ในสมัยที่ท่าน นายกตู่เป็นผบ.ทบ.อยู่
ครับ
2453 ค่ะ
มาที่กองบินก็จะต้องมาดูรายละเอียดของเครื่องบินครับอันนี้เป็นโมเดลเครื่องบินเห็นว่าโอ้โหตั้งแต่สมัยแรกๆเลยใช่ไหมครับป้าอิน
ใช่ค่ะ
ครับ
ลำแรกก็ตัวนี้เลยตั้งแต่เริ่มหนึ่งมาเลยค่ะดูที่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ 2465 ค่ะ
โอ้ อ๋อ ตั้งแต่ก่อตั้งมาเลยเนี่ยก็คือลำนี้ไม่สมัคร
ใช่ ที่นี่เป็นเครื่องบินลาดตระเวนทางอากาศเท่านั้นใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้มีเครื่องบินรบอันนี้คือเป็นเครื่องบินของแต่ละยุค
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ยุคแรกแล้วก็ปัจจุบัน
ปัจจุบันทางด้านนี้ค่ะปัจจุบันใช้ตัวนี้อยู่นะคะนี่ค่ะนี่แหละ Peacemaker ค่ะ
ครับ นี่ Peacemaker ซึ่งยังใช้อยู่จริงเลย
ใช่ค่ะใช้อยู่ค่ะ
นะ ใครที่รักในเรื่องของเครื่องบินนะครับอยากเห็นว่า ในแต่ละยุคเครื่องบินเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรกว่าจะพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้ก็สามารถมาศึกษาได้นะครับก็จะมีชื่อรุ่นแล้วก็มีพศว่าประจำการอยู่ณ
ปีไหนปีไหนค่ะใช่ค่ะ
ปีไหนนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นเครื่องบินในแต่ละรุ่นในแต่ละยุคในแต่ละสมัยแล้วเนี่ยนะครับมาอีกมุมหนึ่งใกล้ๆกันครับตรงนี้ป้าอีทอันนี้บอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้างครับมุมนี้
ค่ะตรงนี้จะเป็นการสร้างอนุสรณ์สถานคืออนุสาวรีย์วีรชนตั้งแต่สมัยเริ่มแรกเลยนะคะก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆค่ะ
ฮะ เป็นภาพเหตุการณ์ต่างๆนะครับในการสร้าง
ใช่ใช่ค่ะเป็นการสร้างอนุสาวรีย์ค่ะ
ปี 2493 เนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะเริ่มสร้างตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตรงนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการสู้รบ
เป็นอนุสรณ์สถานด้วยนะคะตรงนี้นะคะแบบว่าคล้ายๆกับจุดลงนามสงบหมายถึงว่าทหารไทยกับทหารญี่ปุ่นเนี่ยจะยืนหันหน้าเข้าหากันจับมือกันแล้วก็แลกดาบปลายปืนกับซามูไรญี่ปุ่นตรงนี้เลย
ฮะ โอ้ครับ
นะคะเป็นประติมากรรมที่สร้างขึ้นมาใหม่
ครับแล้วก็จะมีตรงนี้เนี่ย8 ธันวา
เป็นรายชื่อ
เมื่อไทยรบญี่ปุ่นเป็นรายชื่อของผู้ที่เสียชีวิต
ใช่ ใช่ค่ะ
ของทั้งหมดเลยก็คือเขียนไว้ตรงนี้ถัดไปอีกมุมนึงเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้กล้าในสมัยนั้น
ใช่ค่ะ นี่เป็นลูกเสือตรีบุญยิ่งเป็นคนนำเอาข้าวเอาน้ำกระสุนไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆเขาโดนยิงเสียชีวิตค่ะ
ครับ
เลยได้รับพระราชทานยศให้เป็นพันจ่าอากาศเอกบุญยิ่งค่ะมีอนุสรณ์สถานค่ะแล้ว
พันจา อันนี้ตั้งอยู่ที่
ที่โรงเรียนประจวบวิทยาลัยนี่แหละค่ะ
ครับโรงเรียนประจวบวิทยาลัยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัด
ใช่ค่ะ
จากที่ป้าอีทได้เล่ามาทั้งหมดภายในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับพอมานั่งในห้องนี้ปรากฏว่าเราได้เห็นภาพในสมัยนั้นเลยนะครับผ่านวิดีทัศน์เนี่ยนะครับก็จะได้เห็นว่าความเสียสละของบรรพชนของเราที่นี่ได้มีการเสียสละทั้งร่างกายทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินของเราไว้ทำให้เราได้รู้นะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกพิพิธภัณฑ์นอกอาคารนะครับเพื่อดูประวัติใช่ไหมฮะป้าอีท
ได้ค่ะ ใช่ค่ะไปดูว่าตอนนั้นก็ทำไว้อย่างไรนะคะ
ครับ ครับจุดแรกที่เราควรจะไปดูข้างนอกเนี่ยจุดไหนดีครับ
มี อนุสาวรีย์วีรชนค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันข้างหน้านะครับเพื่อไปศึกษาประวัติศาสตร์ของอนุสาวรีย์กันนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเชิญไปอีกเลยครับครับ
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับป้าอีก็พาออกมานอกพิพิธภัณฑ์นะครับแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์เป็นท่านไหนครับจากเหตุการณ์ไหนครับเนี่ย
อันนี้เรืออากาศเอกสานิตนวลมณีค่ะนะคะท่านเป็นคนที่นะคะเก่งกล้ามากๆเลยค่ะในตอนนั้นค่ะนะคะนำท่านมาเป็นอนุสรณ์สถานแต่ใต้ฐานนี้นะคะจะมีอัฐิผู้เสียชีวิตของทหารอากาศไทยในสมัยสงคราม
ฮะ
42 ท่านค่ะนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเสียชีวิตไป42ท่านด้วยกัน
ใช่โดยเป็นทหารอากาศ 38 ลูกเสือ
ครับ
1 ครอบครัว
ฮะ
2
ครับ
ตำรวจ 1 ค่ะอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ ข้างล่างนี้ก็เป็นอัฐิของท่านหมดเลย
ใช่ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ทุกๆวันที่ 8 ธันวาคมของทุกปีก็จะมีพิธีวางพวงมาลากันตรงนี้ซึ่งกองบินนี้เป็นกองบินเดียวในกองทัพอากาศ
ครับ
ที่ได้รับเหรียญกล้าหาญประดับบนธงชัยเฉลิมพลค่ะ
งั้นมาจุดนี้แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อมาสักการะนะครับก็ถือว่าเป็นวีรชนผู้กล้าที่เสียสละชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใกล้กับอนุสาวรีย์เนี่ยนะครับป้าอีทครับตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยข้างหลังนี้เป็นศาลตายาย
ค่ะตรงนี้เป็นหลุมฝังศพ จริงๆของทหารอากาศไทยในสมัยนั้นเลย
อ๋อตอนนี้อัฐิเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ยจะอยู่ข้างบนอนุสาวรีย์แต่ตรงนี้เดิมเป็นที่ฝังศพ
ใช่ค่ะ ใช่ เดิมทีเป็นที่ฝังอยู่ตรงนี้เลยฝังที่นี่นะคะ42
อ๋อ
ศพขุดขึ้นมาเป็นกุศลแล้วนำอัฐิมาไว้ที่อนุสาวรีย์วีรชนค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เราก็เลย
สร้างเป็นศาล
เปลี่ยนสภาพตรงนี้เป็นศาลตายายไว้แต่รู้ว่าตรงจุดนี้แหละเป็นที่ฝังศพในสมัยนั้น
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทราบว่าเมื่อครู่ที่ดูในวีดิทัศน์เนี่ยมีในการสู้รบครั้งนี้นอกจากฝั่งไทยที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
40 42เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเสียชีวิตด้วย
ใช่ค่ะฝังบริเวณแนวชายหาดนี่เลยทั้งหมดเลยค่ะ
ฮะ เสียชีวิตไปเท่าไหร่ครับของญี่ปุ่นเนี่ย
ในช่วงแรกเลย217ศพบาดเจ็บและเสียชีวิตออกมาแล้ว300กว่าศพละค่ะ
โอ้ ก็ฝังตรงนี้เหมือนกัน
ฝังแนวชายทะเลทางนี้ทั้งหมดเลยค่ะไม่มีอนุสรณ์สถานของทหารญี่ปุ่นเพราะเขาไม่ให้รายชื่อเรามาก็เลยทำไม่ได้
อ๋อ โอ้ ถือว่าเป็นความสูญเสียของทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับส่วนใกล้กันจากศาลตรงนี้นะครับตรงนั้นเป็นอนุสาวรีย์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นหลุมฝังศพจำลองของทหารอากาศไทยทั้งหมดที่นั่นเลยจะมีรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้งหมดที่นั่นค่ะ
ฮะ อ๋อก็จะได้รู้เลยว่ารายนามของแต่ละท่านที่เสียชีวิตเป็นใครบ้าง
ใช่ค่ะ
นะฮะคอนเซปต์ของการออกแบบเนี่ยออกแบบมาเป็นสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะที่จริงแล้วเหมือนกับเกลียวคลื่นที่เห็นไหมคะเกลียวคลื่นที่อยู่บริเวณตรงนี้ค่ะนะคะหรือว่าจะดูอีกทีหนึ่งก็เหมือนกับรายนามผู้เสียชีวิตที่นอนทับถมกันเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ค่ะ
ฮะ อ๋อ โอ
นะคะ
้ นอกจากนี้บริเวณนี้ยังมีอาคารหลังนี้ต้องบอกว่าเก่ามาก
ค่ะอาคารเนี้ยนะคะเมื่อก่อนนี้มี10ห้องเป็นบ้านพักของนายทหารในสมัยก่อน
ฮะ ตั้งแต่ยุคนู้นเลยฮะ
ใช่ยุคแรกเลยค่ะนะคะจะ102ปี
อันนี้คือยังดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดี
ก็ตอนนี้ต้องรอปรับปรุงแล้วล่ะค่ะนะคะวันนี้ขึ้นไปชมไม่ได้
ครับ เพราะเป็นร้อยกว่าปีหลังจากนี้ไปพอปรับปรุงเสร็จเนี่ย
ค่ะ ก็จะเปิดให้ชมค่ะ
ข้างในจะเป็นอะไรบ้างครับข้างใน
เป็นอาคารประวัติศาสตร์ที่จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆจะมี วีรชนหลายๆท่านที่นั่นจะมีภาพของท่าน
อ๋ออยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ามาแล้วนะครับถ้าเห็นอาคารหลังนี้เนี่ยเป็นอาคารหลังเก่าแก่ดั้งเดิมเลยนะครับที่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นนายทหารที่เสียชีวิตด้วยที่เราเห็นรายชื่อเนี่ยก็เคยอยู่บ้านหลังนี้
ค่ะ เป็นบางท่านค่ะที่เสียชีวิตนะคะ
เป็นบางท่านที่เสียชีวิตนะครับแต่ถือว่าเป็นได้มาเห็นสถาปัตยกรรมในสมัยนั้นนะครับซึ่งตั้งอยู่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
บรรยากาศดีมากเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยติดทะเลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาชมกันได้นะครับอาคารเก่าแก่หลังนี้ซึ่งต่อไปจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้พวกเราเนี่ยได้ไปชมกันด้วยนะครับ ใกล้ๆกันนะครับก็จะมีเรื่องราวบนแผ่นหิน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับไป
ค่ะนี่เป็นแท่นหินแกะสลัก
ครับ
ที่นำมาจากอำเภอวังน้ำเขียวนะคะนครราชสีมานำมาเป็นแท่งๆเลย
โอ้มาจากโคราชครับ
3แท่งเรียงกันนะคะเนี่ย
ฮะ
ใช้เวลา1ปีในการแกะสลักค่ะ
ครับ
ภาพด้านหน้าจะเป็นเหตุการณ์สู้รบในช่วงนั้นเห็นไหมทหารญี่ปุ่นค่ะ
โอ้นี่ทหารญี่ปุ่น
ใช่ค่ะทหารไทยอยู่นี่ค่ะนะคะ
ฮะ นู่นทหารไทย
ใช่ค่ะนะคะนี่ค่ะส่วนด้านหลังค่ะจะมีด้านหลังอีกภาพหนึ่งไม่ใช่ภาพนี้นะคะ
นี่ ครับ ข้างหลังเป็นภาพอะไรครับ
เป็นภาพการเซ็นสัญญาสงบศึกค่ะไปดูกัน
โอ้การเซ็นสัญญาสงบศึกนั่นเอง
ทางด้านนี้เลยค่ะ
นะแต่นี่ก็คือทำมาจากหินทราย
หินทรายเขียวที่นำมาจากอำเภอวังน้ำเขียวเลย
คือเอามาเป็นก้อนๆใหญ่ๆแล้วก็มาแกะสลักกันที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช้เวลา1ปีค่ะ
นี่โหสวยงามมาก1 ปีนี่ครับ
การเซ็นสัญญาสงบศึกค่ะจับมือกันเห็นไหมคะเนี่ย
มีม้าด้วย อันนี้ธงญี่ปุ่นอันนี้ธงไทย
ใช่ค่ะ
ครับเป็นระหว่างท่าน นายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะเราเห็นใน
ใช่ค่ะ
VTR
ใช่ค่ะ
จอมพลป.พิบูลสงครามครับกับผู้นำญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
คือมาปุ๊บเราจะได้เห็นเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์อีกด้านหนึ่งเป็นการสู้รบกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และอีกด้านหนึ่งสงบลงได้เพราะว่ามีการเจรจาสงบกัน
ใช่ค่ะ
ครับ และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่ป้าอีทพาเรามาดูก็คือจุดนี้ครับเป็นอนุสาวรีย์เหรอฮะหรือเป็นประติมากรรม
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นประติมากรรมที่ทำขึ้นมาใหม่เป็นรูปเกลียวก้อนหอยจากต่ำไปหาสูงหมายถึงความเสื่อมโทรมและความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในตอนนั้นทหารไทยกับทหารญี่ปุ่นจะยืนหันหน้าเข้าหากันจับมือกันแล้วก็แลกดาบปลายปืนกับซามูไรญี่ปุ่นตรงนี้เลยค่ะ
ประติมากรรม อ๋อเหมือนเป็นการ
ใช่
สงบพอแล้วหยุดศึกกันเพราะไม่งั้นก็จะเกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้
สงบศึกค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการแฝงไปด้วยแง่คิดนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองทีนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับป้าอีทอยากจะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
กองบิน 5เนี่ยฮะ
ค่ะ
เราเปิดวันไหนบ้างครับในพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์นี้จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา
อืม
9 นาฬิกาจนถึงเวลา
ครับ
15 นาฬิกาค่ะนะคะ
โอ้ถึงตอนเย็นเลย
วันปกติธรรมดานี้ทำหนังสือแจ้งล่วงหน้าเป็นหมู่คณะมาก็จะเปิดให้ชมเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ในราคาผู้ใหญ่ 40 บาทเด็ก 20 บาทค่ะ
ไม่ได้มาศึกษาเรียนรู้อย่างเดียวเพราะบรรยากาศเนี่ยดีมากๆมาตรงนี้เนี่ยเห็นอ่าวต่างๆนะครับสวยงามนักท่องเที่ยวหลายท่านมาปุ๊บก็เนี่ยฮะอย่างที่เราเห็นก็คือถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเลยนะดังนั้นถ้าใครอยากได้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้มาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับก็สามารถมาได้เลยที่พิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์กองบิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
5ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองวันนี้ทางรายการ Update Thailand ต้องขอบคุณป้าอีทเป็นอย่างสูงเลยนะครับเสียสละเวลาพาเราชมทุกจุดของที่นี่เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับเวลาของรายการ Update Thailand สัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมได้ใน Update Thailand นะครับแต่วันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ